สวัสดีครับ ตอนนี้ก็เหมือนกับว่าเนี่ยเพิ่งมาดูตอนเย็นมาดูดูมานานแล้วแหละ ดูตลอดเลยว่า เนี่ยมันจะแปลงเป็นเงินบาทได้ไหม ในที่สุดมันก็แปลงได้นะ เนี่ย เนี่ย ตอนแรกต้องดูเป็น ยู เอส ดี ที นะ แล้วก็เงินบาทแปลงได้นะ แต่ตอนเนี้ย เงินบาทอะไม่มีปัญหาแล้ว ดูได้แล้ว ดูเป็นเงินบาทอะก็ก็ก็สะดวกเรามากขึ้นอะไรเงี้ย ไม่ใช่ต้องแปลงเป็นดูดูที่ ยู เอส ดูดอลลาร์เงี้ย มันจะ เราไม่ถนัดไง เนี่ยมันมันมันกลับมาเหมือนเดิมแล้วนะ แต่ข้อเสียตอนแต่ตอนเนี้ยก็คือเหมือนกับ P2P อ่ะ เนี่ย เนี่ยมันเหมือนกับว่าเขาเอาออกไปแล้วนะ เนี่ย buy sell ไม่มีแล้วนะ P2P นี่คือหายไปแล้วนะ เออ ก็ถามว่า จะต้องทำยังไง ตอนแรกแอดมินอ่ะวางแผนไว้ว่า จะไป โอ เค เอ็กซ์ ดีไหมอะไรเงี้ย แต่บังเอิญว่า โอ เค เอ็กซ์ มันก็ไม่ยอมฮะ มันก็ปิดเหมือนกันน่ะ คือพูดง่ายปิดทุกแพลตฟอร์มอ่ะ เหมือนว่าต้องให้ใช้ของไทยเท่านั้นน่ะ เออ เหมือนมาบีบบังคับให้ใช้ Binance ที เอช อ่ะ Binance ไทยอ่ะ เออ แอดมินก็เลยคิดว่าอาจจะต้อง แอดมินคิดว่าถ้าถ้าเกิดณปัจจุบันเนี้ยถ้าเกิดจะถอนนะ อาจจะต้องไป Binance ที เอช อ่ะ อะไรเงี้ยต้องยอมอ่ะ แต่ว่าบังเอิญแอดมินอ่ะ ยังไม่ได้ต้องใช้เงินตอนนี้ไง พอไม่ได้ใช้เงินตอนนี้ก็เลย พักไว้ก่อน ยังไม่จำเป็นต้องรีบรีบไปทำเพราะว่า อยากจะบอกว่าไอ้เรื่องของคริปโตบางทีมันเปลี่ยนแปลงเร็วมากเลยนะ อย่างทุกวันนี้มีหลายอย่างที่ต้องเปลี่ยนอะเออ มีหลายอย่างมากเลยที่เปลี่ยนแปลงไปอะคือคือบางทีเหมือนกับว่า ไลน์อะไลน์ไลน์ที่เราใช้อยู่อะ เออบางทีอะ เหมือนกับว่าเขาจะให้โอนเข้ามาในไลน์ได้นะ แล้วก็ใช้ เออแอดมินก็ไม่แน่นะทางนี้ก็อาจจะทำให้แอดมิน แอดมินใช้แอป Rabbit Line Pay อยู่ด้วย บอกเลย เออ ก็ถ้าเกิดมันมาทางไลน์อ่ะแอดมินก็ใช้ได้นะ เออ ก็เดี๋ยวต้องดูก่อนเพราะว่า ถึงถึงบอกไงว่าอย่าอย่าเพิ่งไปรีบอย่าเพิ่งไปกระตกกระตากบางทีมันตอนเนี้ยมันมันเพิ่งประกาศเนี่ยเดี๋ยวมันจะมีช่องทางเพิ่มขึ้นมาเองอะไรเงี้ยเราต้องรอใจเย็นๆสำหรับคนที่ที่ยังไม่ได้ได้ต้องการขายตอนนี้นะ ต้องการต้องการถอนเงินอ่ะ อีกประมาณปีหน้าหรือสิ้นปีอะไรเงี้ย รอได้รอไปก่อนอย่าเพิ่งรีบ อย่าเพิ่งไปกระตกกระตาก แต่ว่า ถ้าคนใช้เงินตอนเนี้ยก็คงจะต้องถอนผ่านช่องทาง Binance ที เอช อ่ะ ดูแลปลอดภัยง่ายสุดเพราะว่ามันลิงก์กันอ่ะ น่าจะง่ายสุด ก็ก็นั่นอ่ะ ต้องเตรียมตัวไว้ ถึงบอกว่าถ้าเกิดไม่รีบก็ยังยังไม่ต้องทำอะไรนิ่งๆไว้ก่อนอะไรเงี้ย เพราะว่า อนาคตเดี๋ยวมันอาจจะมีช่องทางอื่นให้นะ ไม่แน่นะ ต้อง ต้องปรับตัวตลอดอ่ะ เพราะว่ามีหลายอย่างนะ อย่างกาล่าก็มีดราม่าเหมือนกันอ่ะ เดี๋ยวครั้งหน้าเดี๋ยวทำคลิปกาล่ามีดราม่าเหมือนกัน <laughs> แม่งไม่ไหวเลย วงการคริปโตเนี่ยมันต้องเสี่ยงหลายอย่างอ่ะพูดง่ายๆต้องเสี่ยงในการปรับตัวหลายอย่างอ่ะเออ เนี่ยเห็นป่ะนี่เป็นปัจจัยเสี่ยงอย่างหนึ่งเห็นป่ะ Binance แม่งอยู่ๆมาก็ปิด P ทู พี เลยถอนเงินออกมาไม่ได้แล้วให้เป็น ให้ไม่ไม่ให้ไปโอนไป Binance ที เอส แทนอะไรเงี้ยเหวอเลยเห็นไหม แต่อย่าไปรีบแต่เราต้องยอมรับความเป็นตรงนี้อ่ะเราต้องเรียนรู้ตลอดเวลาอะไรเงี้ยมันมันเป็น skill มันทำให้เราพัฒนานะเป็น skill อย่างหนึ่งนะอย่าไปมองว่ามันเป็นจุดอ่อนอะไรเงี้ย มันมันพัฒนานะเออเราสุดท้ายเราต้องดิ้นดิ้นรนให้ได้อะดิ้นรนหาช่องทางให้ได้อะไรเงี้ย ให้ได้เกิดประโยชน์สูงสุดโอเค ก็ไม่มีอะไรมากวันนี้มาบ่นให้ฟังสำหรับเรื่องเหรียญนะไม่มีอะไรมันขึ้นอย่างเดียวเลยเมื่อวาน กาล่าแอดมินดูอยู่อยู่จุดจุดศูนย์สองอ่ะตอนนี้จุดศูนย์สองหนึ่งเก้าแล้วโอ้โห ขึ้นมาอีกสิบเปอร์เซ็นต์ <laughs> สุดยอดเลยโอ้เวลามันขึ้นก็ขึ้นเห็นป่ะแล้วก็เหรียญเหรียญบิตคอยเหมือนจะไม่ค่อยเหมือนก็ขึ้นมาแล้วก็เหมือนเล็กๆมันจะขึ้นแล้วขึ้นแล้วไม่หยุด เหมือนบิตคอยขึ้นมาแล้วค้างนะมันขึ้นก่อนนะแต่มันค้างแล้ว แต่ว่าเหรียญเล็กๆมันมันแบบเริ่มขึ้นขึ้นมาตามมาแล้วอะไรเงี้ย เริ่มขึ้นตามตามบ้างแล้วเริ่มเริ่มกระตุกแล้วก่อนตอนนี้ไม่ไม่กระตุกอย่างนี้นะเออ เนี่ย ก็โอเควันนี้ไม่ได้พูดเรื่องอะไรวันนี้จะพูดถึงเรื่องของว่าควรจะวางแผนยังไงดีในเรื่องของ P ทู พี ปิดไปอ่ะมันต้องทำยังไงต่ออะไรเงี้ยก็ลองไปตัดสินใจกันเราเองกันนะเออตอนนี้ยังยังแอดมินยังนิ่งๆอยู่รอก่อนรอช่องทางไหนจะโผล่เข้ามาเพิ่มอีกหรือเปล่าอะไรเงี้ยโอเคตัดคลิปก่อน